วันนี้เรามารับชมในข่าวของชิบะด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวของเปเป้ นะครับ ก็มีข่าวดีเนาะ แล้วก็มีตัวของ เหรียญที่ชื่อว่าบ้องนะครับ มีการ ขยับราคาขึ้นถึง เจ็ดพัน เนี่ย สาเหตุมันมาจากอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ผมขอโปรโมทนะครับสำหรับกระดาน OKX ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถกระจายความเสี่ยงได้นะ เพราะว่าตอนนี้แอปเหลือง เจอฝัด นะครับ เยอะมาก นะ ก็สามารถที่จะย้ายมาได้ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็กระดาน OKX น่าจะมีเรื่องของ Wallet Web สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะคล้ายๆกับแอปเหลืองนั่นแหละนะครับ แต่ก็สามารถที่กระจายความเสี่ยงมาได้นะครับ ก็เก็บไว้ในกระดานก็บางทีก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือจะเก็บไว้ใน Wallet ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เก็บเนาะ เพราะค่าแก๊สมันแพง นะครับ โดยเฉพาะบางตัวอะไรอย่างนี้นะครับ พอเวลาโอนเข้าโอนออกอะไรอย่างเงี้ยในการซื้อมันก็ลำบากหน่อย ก็ ใครทุนน้อยนะครับ ผมก็แนะนำว่าประมาณนี้ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เอาแหละนะครับ เรามาพูดถึงตัวของชิบะเรียมด้วยกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นข่าวแรกแหละนะครับ วันนี้มีแค่ประมาณสัก สามสี่ ข่าวเองนะ ชิบะเรียมนะครับ layer สองเนี่ย ตอนนี้เขาก็อัปเดตการประมวลผลธุรกรรมเพิ่มถึง เจ็ดจุดสี่ ล้านรายการในวันเดียว นะครับ แล้วก็มีธุรกรรมเพิ่มกว่าประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านรายการเพียงแค่ สอง วันนะครับ เราก็ดูเหมือนว่าจะมีการพลิกฟื้นเนาะ เรื่องของการทำธุรกรรมนี้มากขึ้น เพราะว่าในช่วง ที่มันเสร็จใหม่ๆ มันเกิดปัญหา เกิดการขัดข้อง เกิดการแลกเกิดขึ้นนะครับ ทำให้ต้องปิดเครือข่ายไป แล้วมันก็พอ อ่าตัวของ Polygon เนี่ยเข้ามานะ ทีมงานของ Polygon เข้ามาช่วยนะครับ ก็ทำให้ ตัวของตัวเนี้ย มันถูกที่จะขับเคลื่อนมากขึ้น ถูกการพัฒนามากขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้ทีมงาน ที่มีความรู้ของ แซด เค Rollup ของ Polygon เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อจะทำธุรกรรมได้เยอะขึ้นเนาะ เพื่อพัฒนาจากชิบะเรียม layer ที่หนึ่งที่ทำเสร็จเมื่อประมาณปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวชิบะอินุกับ Binance นะครับ อ่า มันมีการ ส่งจำนวนเงินประมาณสอง สามร้อย สามแสนห้าหมื่นล้านชิบะนะครับ เพิ่งถอนออกจากกระดาน Binance นะครับ ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็บอกถึงการเคลื่อนไหวของวาฬชิบะอินุนะครับ ซึ่งถอนชิบะอินุมูลค่าประมาณ หกแสนล้านดอลลาร์นะครับ มูลค่าประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์จาก Binance ธุรกรรมนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่มีคนเนี่ยถอนเงินนะครับ ชิปเนี่ย เลยทำให้ราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย จากการเพิ่มขึ้นราคาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ Dogecoin ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเก้า ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า นะ ดอลนะครับ ขึ้นมาแบบเงียบๆนะครับ ทุบแล้วทุบอีกแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ ไม่ขึ้นทันที ก็เป็นผลทำให้ราคาชิบะเปเป้แล้วก็ TokenFi นะครับ แล้วก็ Memeland หรือมีมอ่ะเริ่มมีการขยับราคาที่ดีขึ้น แต่วันนี้เสียดายมากนะครับ เหรียญหลายเหรียญกำลังขึ้นเลยอ่ะ บิตคอยน์ทุบแล้วนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าในช่วงบิตคอยน์ที่ราคานิ่งๆอ่ะ เหรียญพวกนี้จะกลับมาอีกทีนะครับ ก็รอจุดกลับตัวของเหรียญเหล่านี้ละกันนะครับ ว่าจะกลับมาได้ที่เท่าไหร่เนาะ ก็ทำให้เปอย่างเปเป้อะไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูข่าวสุดท้ายที่เป็น meme coin ตัวหนึ่งที่อยู่ใน chain ของ Solana นะครับ จริงๆอ่ะพุ่งถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพัน กว่าๆด้วย แต่ในนี้แค่ หกพัน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นข่าวที่ช้ากว่าการอัปเดตครั้งล่าสุดนะครับของราคา ฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อ Bonk นะครับ ผมแนะนำว่ากระดาน Bitget เหมาะที่สุดในการซื้อ Bonk เลยนะครับ เพราะว่า Bonk เนี่ยในกระดาน Bitget เนี่ยมีให้แลกด้วยนะครับ เราก็น่าจะมีสภาพคล่องที่ดีแล้วพอด้วยนะครับ ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ เพิ่มขึ้นสูงนะ ขึ้นมาถึงประมาณ หกพัน เลยนะครับ แล้วก็ทำให้มีการเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเพิ่มขึ้นของราคาบองดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญที่สูงขึ้นนะครับ แล้วคนก็เก็งกำไรไว้ว่าบองเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งนะครับ เราจะเป็นเหรียญหนึ่งที่จะต่อจากชิบะแล้วก็เปเป้เนาะ ชิบะกับเปเป้ก็มีการขยับเล็กน้อยนะครับ และบองเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ที่ศูนย์ห้าตัวเงินสกุลดอลลาร์นะครับ ของโทเค็นมีการเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาที่น่าสังเกตคือบองขึ้นอย่างมาอย่างเงียบๆนะครับ หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดหก หกร้อยแปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ฉะนั้นบองเนี่ยเริ่มเข้าอยู่ในสภาวะกระทิงแล้วนะครับ แล้วก็ผลเป็นบวกมากมายต่อเนื่องจากผลระบบนิเวศของโซโลนานะครับ ในการที่โซโลนาเนี่ย อ่ามีข่าวกับโรบินฮูดนะครับ แล้วก็ข่าวของแซมแบงค์แมนฟรี แล้วก็ข่าวของ Bonk เนี่ยเข้ากระดานอย่าง KuCoin ด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ Bonk เนี่ย อ่าเริ่มมีการขยับนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคา Bonk ดีนะครับ อ่าคือ BonkSwap นะครับ อันนี้ซึ่งเป็น เอ เอ็ม เอ็ม Dex นะครับ ที่เป็นเจ้าของโดยอิสระที่สร้างขึ้นโดยใช้ Bonk ก็ได้การอัปเกรดใหม่นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนเช่นกัน อันนี้ก็เป็นการ ใช้เรื่องของ Bonk Swap นะครับในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสภาพคล่องในรูปแบบของ อี เอส Bonk ด้วย ซึ่งเป็นโทเค็น ที่ให้รางวัลนะครับแบบ Escrow นะที่ได้รับจากการมอบสภาพคล่องให้กับ pool นะครับที่ได้รับแรงจูงใจจาก Bonk Swap นั่นเอง และอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ จะมีจัดจัดสรร Bonk จำนวนประมาณ หมื่นล้านนะครับ ให้กับโครงการที่เริ่มสร้างแรงจูงใจให้กับกลุ่มโซและ Bonk และก็ Bonk และก็ ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ Bonk แล้วกันนะครับ น่าจะเข้าประมาณเดือนกุมภาที่จะพุ่งแรงมากๆนะครับ ช่วงนี้ย่อได้เท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น โอเคนะครับ เรื่องของ โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี ช่องทางที่สำคัญคือ กลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิบะเปเป้ ป้องนะครับ แล้วก็ช่อง Mission New Moon VIP นะครับ เป็นกลุ่ม ไลน์นะครับ แล้วเราฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วย ท่านใด อยากจะซื้อบ้องนะครับ ก็ผมแนะนำกระดานนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะมันมีสภาพคล่องครับนะครับ แค่หนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์อะไรคุณก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ก็ถือว่า บ้องอ่ะ ถ้าเกิดคุณจะเก็บนะครับ ก็รอย่อที่สุดแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าย่อเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ที่ศูนย์ห้าตัว นะครับ ก็ดูเหมือนกัน เพราะตอนนี้โซก็น่าจะมีการถล่มราคาเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก บี ที ซี ด้วย นะ ก็ดูเอาไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยกัน และวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าบ้องชิบะเปเป้ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX